สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน เราก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะคะว่า สำนักไหนเข้าบ้างนะคะสำหรับ เลขออกวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นะคะ นี่ก็คือ สูตรของสาวดำนะคะ สูตร 6 ตัวค่ะ สูตร 6 ตัวนะคะเนี่ยอันนี้คือชุดเต็มนะคะ สาวดำเขียนไว้ชุดเต็มนะคะ ก็เข้า 035 นะคะ มันออก 530 นะคะ ก็ถือว่าเข้านะคะ นี่เข้านะคะ ชุดใหญ่สูตรใหญ่นี่เข้านะคะ สูตรใหญ่นี่ก็คือเด่น 6 หางค่ะเอ้ยขอโทษเด่น 6 ตัว เด่น 6 ตัวจับเป็นเลข 3 ตัวจะได้ 20 หางนะคะ อันนี้แถวละ 5 เป็น 10 เป็น 15 20 นะคะ งวดก่อนออกไปแล้วนี่ ที่ว่าอะไร 714เนี่ยนะคะ สาวดำก็เขียนไว้แล้วทีนี้ งวดที่ผ่านมาสาวดำก็ทำสูตรนี้อีกก็ออกที่ 035 นะคะ ตัดตัวที่ออก แล้วทิ้งก็หมายถึงตัดตัวนี้ทิ้งนะคะ ทีนี้มันก็จะมาเป็นงวดประจำวันที่ 30 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ทีนี้วันนี้นะคะสาวดำให้ดูหลักฐานนะคะ หลักฐานการเข้า 3 ตัวนะคะ สูตรสาวดำพารวยชุดเต็มเข้า 3 ตัวนะคะ ทีนี้พอเข้า 3 ตัวทีนี้สูตรใหญ่นี่แขกสาวดำทำแค่ 3 สูตรนะคะ นี่คือสูตรที่ 1 นะคะนี่คือสูตร 6 ตัวเนี่ย สูตร 6 ตัวนี้เป็นสูตรเต็มนะคะ ทีนี้สาวดำก็มาแยกนะคะ แยกจาก 6 ตัวให้เหลือ 5 ตัวนี่นะคะ งวดที่ออกวันนี้นะคะ วันที่ 16 เนี่ย ก็เข้านะคะ 3035 แล้วก็เข้า 03 นี่นะคะ เนี่ยสาวดำตัดมาเหลือ 5 ตัวนะคะ สูตรใหญ่สูตรเต็มมันจะมี 6 ตัวค่ะ เห็นไหมคะ แล้วสาวดำก็ตัด 4 ออกนะคะ ให้เหลือ 5 ตัว สาวดำเลือกตัดเลข 4 ออกนะคะ ก็เหลือ 5 ตัวก็พูดง่ายๆว่า ไอชุดใหญ่นี่ก็เข้า 3 ตัวนะคะ ตัดออกจาก 6 ตัวเหลือ 5 ตัวนี่ก็เข้า 3 ตัวและเข้า 2 ตัวนะคะ อธิบายให้เข้าใจก่อนเนาะพี่น้องเนาะผู้ใจหนึ่งเพิ่นบ่ทันได้เบิ่งเพิ่นหัวแต่สิเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นก็บ่ทันเข้าใจเนาะ อ้าวต่อมาสาวดำก็ตัด นะคะ <coughs> คือขอโทษจ้ะเลข ใน 6 ตัวสาวดำก็จะตัดออกมาให้เหลือ 5 ก็ยังเข้านะคะ ก็คือสูตรที่ 1 นะคะ นี่สูตรที่ 1 สาวดำแยกมามีแค่สูตรที่ 1 แล้วก็มาตัดออกอีกสูตรที่ 2 ก็ยังเข้านะคะ ก็ยังเข้าที่ 503 แล้วก็เข้า 30 ตรงๆนะคะ เรียกว่าสูตรใหญ่ สูตรใหญ่เนี่ยเข้าทั้ง 3 สูตรนะคะ สาวดำทำเนี่ยนะคะ นี่สูตรที่ 2 เข้า 3 ตัวนะคะ และเข้า 2 ตัวนะคะ สูตรที่1ก็คือเข้า3ตัวและเข้า2ตัวคือสูตรที่1ที่2จะมีเลข2ตัวนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรใหญ่ สูตรเลข6ตัวเนี่ยจะไม่มีเลข2ตัวจะมีเฉพาะเลข3ตัวมี20หางก็เข้า นะคะ ทีนี้ตัดออกมาอีกก็ยังเข้านะคะไม่มี4เหลือ5ตัวก็ยังเข้า3ตัวอันนี้ รอบนี้อันนี้เราตัด1ออก เอา4มาใส่ก็ยังเข้า3ตัวนะคะเรียกว่าสูตรใหญ่3สูตรเนี่ยเข้าทั้ง3สูตรนะคะ แล้วก็เข้า2ตัวด้วยถ้ามีเลข5ตัวหรือ4ตัวเด่น4ตัวเด่น5ตัวก็จะมี2ตัวนะคะ เป็นที่ทราบกันเข้าใจกันแล้วเนาะจะได้ นั่นทีนี้เราก็มาดูต่อค่ะ มาดูจาก สูตรใหญ่มี6ตัวนะคะมี6ตัวเด่น6ตัว ตัดออกมาให้เหลือ5เด่นเนี่ยมี5ตัวก็ยังเข้า3ตัว ตัดออกมาอีกให้เหลือแค่4หาง ก็ยังเข้า3ตัวนะคะ เข้าที่305แล้วก็เข้า3ตัวนะคะเนี่ย ถ้าเราตัดมาเหลือแค่4ตัวก็จะทำเลข3ตัวได้4หางค่ะแล้วก็ทำเลข2ตัวได้6หางเรียกง่ายๆคือเข้าทั้ง3ตัวเข้าทั้ง2ตัวนะคะ สูตรสาวดำนะคะ ทีนี้ก็มามีสูตรสาวดำอีกนะคะ สูตรสาวดำ นี่นะคะ ในงวดวันที่16กรกฎาคมพ.ศ. 2566สูตรสาวดำพารวยนี่นะคะ ตัดนะคะ มาให้เหลือ4ก็ยังเข้า3ตัวอีกนะคะ503แล้วก็เข้า30อีกนะคะ ค่ะ จาก6ตัวตัดมาเหลือ5ก็เข้า3ตัวบนและ2ตัวบนตัดมาเหลือ4ก็ยังเข้า3ตัวบนและ2ตัวบนนะคะสูตรสาวดำนะคะ อ้าวทีนี้ สูตรสาวดำอีกนะคะ อ้าวมาอีกสูตรหนึ่งก็คือตัด ให้เหลือ4หางทีนี้ไม่มี5ไม่เข้า3ตัวแต่เข้า2ตัวตรงๆนะคะ30ค่ะมีเลขแค่6หางค่ะ เลข2ตัวจะมีแค่6หางเลข3ตัวจะมี4หางเท่านั้นนะคะ อ้าวมาอีกใบค่ะ ก็ยังเข้า03นะคะแต่3ตัวไม่เข้าไม่มี5นะคะ อ้าว เป็นที่ทราบกันชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ สูตรสาวดำสูตรเด่น4ตัวนี้สาวดำทำมี6ชุดนะคะก็เข้าชุดที่1เอ๊ะมันมีอันนี้มี6ชุดนะคะแล้วก็เข้าชุดที่5นะคะแล้วก็เข้าชุดที่2นะคะ ชุดที่2แล้วก็มาเข้าชุดที่3ค่ะ ชุดที่3 แล้วก็มาเข้าชุด ที่หนึ่งของเลข5ตัว นะคะ แล้วก็มาเข้าอีกนะคะมาเข้า3ตัว เข้า3ตัวกับชุดใหญ่ชุด6ตัวนี้ก็เข้า3ตัวก็เรียกว่าเข้า1ชุด1สูตร2สูตรนะคะ2สูตรละ3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรเข้าทั้งหมด7สูตรนะคะคือเข้าทั้ง3ตัวเข้าทั้ง2ตัว7สูตรนะคะงวดนี้ มีไม่เข้า2สูตรนะคะ สูตร4ตัวไม่เข้า2สูตรค่ะ สูตร6ตัวก็เข้า3ตัวบนสูตร5ตัวก็เข้า3ตัวบนทั้ง2สูตรนะคะ แล้วทีนี้เราก็มาดูนี่ค่ะ ปู่วัดป่าอุดรค่ะ ปู่วัดป่าอุดรนะคะให้มา3หางเข้าที่035นะคะ เดี๋ยวนี้เขาซื้อกับ6ประตูกันทั้งนั้นแหละนะคะนี่เข้าถือว่าเข้าตรงๆกับ3ตัวนะคะเพราะว่าเข้ากับ6ประตูเนาะพี่น้องเนาะ2ตัวบ่เข้าเด้อพี่น้อง เข้าเฉพาะ3ตัวค่ะอ้าวบัดนี้ละนี่ละของดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้งค่ะเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เขาก็มาเบิ้งเลขปูญาเขาเด้อบาดนี้พี่น้อง ปูญาค่ะแม่ย่าเขียวอ่อนค่ะพี่น้อง แม่ย่าเขียวอ่อนเข้าที่30ตรงๆค่ะมีเลขแค่307แล้วก็40นะคะ2ตัวเข้า30กับแม่ย่าเขียวอ่อนเข้าตรงๆค่ะพี่น้อง เข้าตรงๆนะคะ30ค่ะ แล้วก็ตามต่อค่ะ ตามต่อเด้อพี่น้อง ตามต่อ อาม่าค่ะ อาม่า380พี่น้องเข้าที่30ตรง ค่ะเข้า30เนาะพี่น้องเนาะตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ อาม่า ปูญาสวนถ้ำเขาเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ก็มาเลขแม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะพี่น้อง แม่ย่าศรีดาจันทร์เพิ่นกับเข่า30ตรงๆคือกันค่ะ เรียกว่าปู่ย่ากับเขาค่ะ ปู่ย่าเขามีอาม่า แม่ย่าเขียวอ่อนแล้วก็แม่ย่าศรีดาจันทร์ ปูบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะกับย่า เรียกว่าปู่ย่าเข้าแค่สาม เข้าหนึ่งปู่สองย่าเด้อพี่น้องเข้าอาม่ากับแม่ย่าศรีดาจันแล้วก็แม่ย่าเขียวอ่อนค่ะ สูตรสาวดำเนาะพี่น้องเนาะเข้าทั้งสามตัวเข้าทั้งสองตัวค่ะ เข้าทั้งสามตัวเข้าทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อบนละบนค่ะ อย่างน้อยไอ้ซาร่าตัวนี้เนาะ ซาร่า อันนี้ก็คือให้พี่น้องได้เบิ่งหลักฐานเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหลักฐานกับพี่น้องเบิ่งหลักฐานเลยค่ะ บาทนี้ แล้วบาทนี้แม่ผมเอ้ยนี่แล้ว อ้าวบาทนี้เด้อพี่น้องบาทนี้เด้อบาทนี้เด้อบาทนี้ บาทนี้ก็มาตามต่อค่ะ เฮาบ่เป็นการเสียเวลานั่งบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องเอา รีบเลยบาทนี้ บ่ต้องเสียเวลาค่ะนั่งให้ สูตรนั่งให้อัน นั่งเฮ็ดให้เลยค่ะเฮ็ดให้เลยสูตร3ตัว เด่น5ตัวพี่น้องนั่งเฮ็ดให้เลยเนาะบัดนี้เนาะ โอ้มันคือสิอัน นั่นแล้วบัดนี้อ้าวพี่น้อง สูตรใหม่เด้อพี่น้องบานนี้งวดประจำวันที่30ค่ะ งวดประจำวันที่30กรกฎาคมพ.ศ. 2566เนาะพี่น้องเนาะ30กรกฎาคมพ.ศ. 2566เนาะพี่น้องเนาะสูตรสาวดำค่ะ สูตรสาวดำสูตรที่1เด้อพี่น้องอันนี้คือสูตรใหม่วัน ออกวันที่30เด้อค่ะเอาเฮ็ดให้พร้อมเรียบร้อยแล้วขอทุกท่านโชคดีเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ค่ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำแม่เด้อจ้า